สวัสดีครับน้องจ๊อบ นี่นะฮะมากับแฟนหนุ่มรูปหล่อนะฮะหรือว่าผัวนั่นเองนะฮะ
โอ้ย
นี่นะฮะหากินไม่ได้แล้วตอนนี้มีผัวแล้วนะฮะ ทำงานหรือว่าเรียน
เรียนค่ะ
เรียนมไหนละ
ม สี่ ค่ะ
มสี่นะฮะใสๆเลยนะวัยนี้นะครับนะฮะวันนี้เธอมาเจาะสะดือครับเนี่ยนะหลุมอุกกาบาตฮะนิ้วโป้งยัดได้เลยนะฮะโอ้ย <laughs> มาจากเขตไหนครับ
บางแคค่ะ
บางแคนะฮะติดตามพี่แจ็คมาอยู่เนาะนะฮะอย่าลืมนะครับวันประมาณวันพุธนะฮะพี่จะลงเพลงที่แต่งไว้นะฮะให้พวกเราฟังกันครับคืออัลบั้มชุดแรกฮะแจ็ค ดอสันนะฮะเข้าไปดูได้นะฮะครับไอ้แจ็ค ดอสันเองนะฮะครับโอเคเอาตามเธอมาครับสะดือให้สวยครับนะฮะโอเคครับ ดอกก่อน อันนี้สิบ แฟนเราชื่ออะไรนะ
ชื่ออุ้ย
ชื่ออุ้ยนะฮะแล้วเราแล้วเราชื่ออะไรนะลืมเลย
จบ
โอ้ชื่อแปลกที่หาชื่อจ๊อบนะเฮ้ยแต่ละคนชื่อนี่ฮะครับเอ้าผ่อนคลายครับน้องจ๊อบนะฮะ จับกันได้แล้ว มองมองที่ป้ายครับมองที่ป้ายแจ็ค ดอสันนะนะครับ โอเคผ่อนคลายครับ อย่าเกร็งนะฮะครับน้องจ๊อบนะฮะ เจาะลึกกว่าเดิมยาวกว่าเดิมแล้วก็เอาให้เจ็บน้อยกว่าเดิมครับนะผ่อนคลายครับนะ โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้สวยไหมเนี่ยนะฮะ เจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บ ทำไมอ่ะ
โอเคนะฮะอ่านะฮะน้องจ๊อบนะฮะ ได้ไหมปอยนะฮะ
มัน
จ๋อมต้องดูแลให้ได้ครับนะฮะสิ่งหนึ่งที่พี่หวังไว้ว่าฮะเราได้ใส่นานๆนะครับนะฮะอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะข้างล่างเกี่ยวได้กระแทกได้นะแต่ตรงนี้ห้ามกระแทกการอยู่การกินกินได้ทุกอย่างครับพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยฮะมีเพศสัมพันธ์เหมือนเดิมตรงแล้วนะ อ่าตรงแล้วนะอ้าวให้ดูหน่อยนิดหนึ่งฮะตรงครับนะฮะอ่าเป็นอ่าอะไรนะมิกกี้
เอ้ยไม่ใช่โดเรมอน
ไม่ใช่โดเรมอนนะฮะสวยๆเลยฮะเธอเลือกตัวนี้แล้วเธอเป็นคนสวยด้วยครับนะฮะ อ่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน เล็กหน่อยฮะบ๊ายบายซะนะฮะโอเคครับโอเค